ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้ว สวัสดีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม พศ 2563 มาแล้ว อรุณสวัสดิ์กันด้วยความสดชื่นตื่นเต้นนะวันนี้ ตื่นมาออกกำลังกายด้วยท่าโยคะง่ายๆนะ ดูจากคลิปวิดีโอต่างๆเนาะ เราก็เลือกเอาท่าที่มันใกล้เคียง <laughs> กับสภาพร่างกายสังขารของเราหน่อยเนาะ แล้วก็ยืดเหยียดไป วันนี้ครูดิมก็มาปลุกพลังงานเหมือนเดิมเนาะ แต่มีหัวข้อขึ้นมานิดนึงนะ ให้มันอยู่บนพื้นฐานของเรื่องราวของอาชีพมหัศจรรย์เนาะ มันจะได้ดูว่ามันกระชับขึ้นมาหน่อยนึง จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกในอาชีพมหัศจรรย์ของครูดิมก็คือการส่งต่อสิ่งดีงามไปทุกๆวันเนาะ ผ่านเรื่องราวกิจวัตรประจำวัน ซึ่งมันเริ่มต้นจากการที่เรารู้ เราประจักษ์แจ้งกับบางสิ่งบางอย่างเนาะ และเรารู้ถึงคุณค่าบางสิ่งบางอย่างที่มีในตัวเองด้วย แล้วก็ในสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราด้วย แล้วเราก็ผสานเนาะ จับสิ่งต่างๆรอบๆตัวที่เราเห็นว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์นั่นแหละ ออกมาส่งต่อไปยังผู้อื่น ผ่านกระบวนการทางความคิด ผ่านกระบวนการลงมือทำ ส่งต่อไปยังผู้คนจาก 1 คน 2 คน 3 คนนะ เป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วก็ส่งต่อไปยังผู้บริโภคต่างๆ มันก็เลยกลายเป็นอาชีพมหัศจรรย์ขึ้นมานะ ซึ่งเราใส่ความรู้สึกดีงามเข้าไปเท่านั้นเองเนาะ มันก็กลายเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ สวัสดีฮะ มหาเศรษฐีจ๋าวงมณี สบายดีครูดิมคนสวยคนหล่อคนน่ารัก สบายดีเช่นกันฮะ คนสวยมหาเศรษฐีคนสวย แห่งสปป.ลาวเนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาสั้นๆหน่อยนะ เพราะเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวครูดิมจะต้องเดินทางนิดนึงเนาะ ก็วันนี้ตื่นเร็วนะ ตื่นเร็วก็มาดูแลตัวเองนิดนึงเนาะ ก็คือจะต้องรีบอาบน้ำเร็วก็เลยรีบออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายด้วยท่าโยคะ ก็ครูดิมก็เอาลิงก์แปะไว้ให้นะ บนหน้า เฟซบุ๊ก ของครูดิม ก็เซิร์ชดูเอาตามคลิปต่างๆเนาะ เพื่อกระตุ้นเป็นแรงบันดาลใจ แล้วเราก็ทำตามเขาบ้าง บางท่าเราไม่ได้เราก็ไม่ได้เนาะ ก็ยืดเหยียดไปตามประสานั้น ในช่วงเช้าๆ ในวันที่อากาศ วันนี้อากาศดีเนาะ ไม่หนาวเย็นแล้วเนาะ เหมือนจะอุ่นๆขึ้นเยอะเลยนะ สำหรับวันนี้ พลังงานวันนี้ที่ครูดิมจะให้ก็คือ คำว่าปัจจุบัน คำว่าปัจจุบัน วันนี้มันแวบเข้ามาในขณะที่ ครูดิมลืมตาตื่นมาก็ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณตัวเองในทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ในความ ภาคภูมิใจในตัวเองอะ แล้วก็ คำว่าปัจจุบันน่ะมันก็ผุดขึ้นมา ในภายในของตัวเองเนาะ ปัจจุบัน ครูดิมก็มาดู เอ๊ะ แล้วปัจจุบันของเราเนี่ย ณ ตอนเนี้ยคืออะไร ก็เห็นนะ เห็นภาพปรากฏว่า ปัจจุบันขณะที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันโอเคมากๆเลยนะ มันเป็นความภาคภูมิใจ มันเป็นแบบ เรารู้สึกว่าถึงความอิ่มเต็มสมบูรณ์แบบในตัวเอง ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณกับ ความเป็นปัจจุบันของเราเนี่ย แล้วก็ พยายามทำช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ย คือไม่คิดไปข้างหลัง ไม่คิดไปข้างหน้าแหละ คือมีความรู้สึกถึงว่า ถ้าปัจจุบันมันดีที่สุดเนี่ย มันเยี่ยมยอดที่สุดเนี่ย ก็ใช้ช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ย สร้างคุณค่ามัน ตรงนี้เลย โดยที่ยังไม่ต้องคิด อะไรเยอะเนาะ ก็คุณดิมก็ตัดสินใจลุกขึ้นมา รีบออกกำลังกาย รีบเขียนขอบคุณ นะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะอาบน้ำ เดี๋ยวต้องปฏิบัติหน้าที่ที่เรารู้อยู่เลยว่าปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไรเนาะ ก็คือเขียนแผนชีวิตข้อแรกแล้วก็ทำทันทีแบบ เป๊ะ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 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกถึงความตื่นตัวมากขึ้นจากการที่เรา จริงๆเราก็อยู่กับปัจจุบันอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่บางครั้งเราเหมือนว่า เรามีแผนชีวิตใช่ไหม แล้วก็เขียน <laughs> เขียนไป บางทีเราก็กระโดดตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ย บางทีเราก็คิดข้างหน้าข้างหลัง พอเราบอกเอาปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน นะ ให้มากที่สุดเนี่ย มันจะเหมือนไอ้การตื่นตัวภายในเนี่ย มันจะเยอะขึ้น มันจะตื่นเต้นขึ้น มันจะกระชับฉับไวขึ้น เราจะเลือกหยิบจับหรือเลือกตัดสินใจทำอะไรนะสิ่งที่อยู่กับเราตรงนี้ก่อน มันก็เลยง่ายต่อการที่จะลงมือ อะไรก็แล้วแต่ทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง ในเรื่องที่เกี่ยวกับ งานหรือว่าผู้คนอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นการจัดการแบบ ทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ย คือคิดแล้วทำ คิดแล้วทำ เพราะตอนนี้พื้นฐาน ของสภาวะพลังงานภายในตัวเราเนี่ย มันค่อนข้างอยู่ในระดับของพลังงานที่ทรงคุณค่า พลังงานที่ดี นะ คลื่นความถี่ก็อยู่ใน ระดับที่เป็นความถี่สูงเนาะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผุดขึ้นมาให้เราได้แอคชั่นได้ทำก็ทำทันทีเลย ก็คือเอาปัจจุบัน เราจะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยผิดพลาด เพราะว่า เรารู้อะเรารู้แล้วพอสมควรเนาะเรารู้อะไรเป็นอะไรพอสมควรละ นะอ่ะเดี๋ยวอ่านพลังงานดีๆจากมหาเศรษฐีจ๋าเนาะแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆกัน มหาเศรษฐีจ๋าบอกว่าขอบคุณวันนี้ที่ยอดเยี่ยมดีที่สุดอีกหนึ่งวันทำอะไรก็ราบรื่นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขายดิบขายดีขายง่ายขายคล่องเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีความสุขสนุกสนานกับความร่ำรวยขอบคุณรักนะกริ๊งกริ๊งโอเค ขอบคุณเช่นกันฮะขอให้พลังงานนี้หมุนวนทั้งในตัวของเราเองแล้วก็ออกไปอย่างผู้อื่นด้วยเนาะแผ่กระจายไป อ่ะวันนี้ ครูดิมก็จะสั้นๆประมาณนี้นะพลังงานสำหรับวันนี้ก็คือพาตัวเองมาอยู่ณจุดปัจจุบันแล้ว action ทันทีเลย นะใครที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรอยู่ใครที่กำลังจะ ปฏิบัติการอะไรอยู่ ก็คือทำในสิ่งที่ตรงเนี้ย ให้เยี่ยมยอดที่สุด นะให้ภาคภูมิใจในตัวเองที่สุดว่าเราเรียนรู้มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย จนเราสามารถที่จะพาตัวเองออกมาโลดแล่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ปรากฏต่อสายตาของผู้คน เรากำลังจะส่งต่อพลังงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดไปสู่โลกใบนี้เนาะขอให้ทุกคน action ณจุดปัจจุบันนี้ให้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วปัจจุบันมันก็คืออนาคตนั่นเองทำในทุกๆขณะในทุกๆปัจจุบันของเราให้ยอดเยี่ยมที่สุด อนาคตมันก็ต้องยอดเยี่ยมนะฮะ วันนี้เดี๋ยวครูดิมไปเร็วหน่อยนะแล้วเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวครูดิมมาเล่าเรื่องจากโพสต์จากบทความจากคอนเทนต์ต่างๆบนหน้า Facebook หรือว่าในแฟนเพจนะฮะ วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีอยู่กับจุดปัจจุบันของตัวเอง action ให้เต็มที่ สำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆนี้ต่อไปยัง ผู้คนอย่างสังคมอย่างโลกของเราด้วยนะฮะวันนี้อรุณสวัสดิ์ทุกคนครูดิมไปก่อนสวัสดีฮะ